ตอนที่ 2754 คำสาปของพระเจ้าลุงก้าวมองไปที่ปะการังโลหิตอย่างเงียบๆและเขาก็พูดขึ้นมาอย่างจริงจัง พวกเราจำเป็นต้องไปพบท่านผู้นำเดี๋ยวนี้ นำปะการังของเจ้าไปกับพวกเราด้วย ฮันเซนและเอ็กซ์ควิสิตตกใจ Very High Sense ของลุงก้าวอยู่ในระดับที่สูงมากๆดังนั้นโอกาสที่เขาจะมีอารมณ์ความรู้สึกจึงเป็นอะไรที่ต่ำ แต่ตอนนี้ลุงก้าวดูค่อนข้างสั่นคลอน เขาต้องการจะพาหานเซินและเอ็กซ์ควิสิตไปพบกับผู้นำของเวรี่ไฮ เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้ต้องเป็นอะไรที่มีความสำคัญ ลุงก้าวนี่ฮันเซนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายอย่างนั้นหรอ เอ็กซ์ควิสิตทอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา ลุงก้าวยักหน้าและพูด พวกเราค่อยพูดกันในตอนที่ไปพบท่านผู้นำ เรื่องนี้ถือเป็นร้ายแรงมากๆ ถ้าพวกเราไม่จัดการเรื่องนี้อย่างถูกต้อง มันก็จะเกิดเรื่องเลวร้ายตามมา หลังจากนั้นลุงก้าวก็ไม่รอคำตอบจากทั้งฮันเซนหรือเอ็กซ์ควิสิต เขาพับแขนเสื้อขึ้นและ teleport ทั้งคู่ไป ผู้อาวุโสก้าวเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ทำไมเจ้าถึงดูรีบร้อนนัก ผู้นำของเวรี่ไฮกำลังนั่งพักอยู่บนเก้าอี้โยกภายในหอคอยไม้ ในตอนที่เขาเห็นลุงก้าวพาหานเซินและเอ็กซ์ควิสิตเข้ามาข้างใน เขาก็ขมวดคิ้วแทนที่จะอธิบาย ลุงก้าวเพียงแค่ชี้ไปที่ฮันเซนและปะการังโลหิตพร้อมกับพูด ท่านผู้นำลองมองดูร่างกายของเขา ผู้นำของเวรี่ไฮสับสน แต่ในตอนที่เขาเห็นปะการังโลหิตและเกล็ดของฮันเซน ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์อันดับหนึ่งในจักรวาล แต่เขาก็ยังคงประหลาดใจดวงตาของเขาเบิกกว้างขณะที่เขาจ้องไปที่ฮันเซนและปะการังโลหิต เขาไม่แม้แต่จะกระพริบตา ตอนนี้ฮันเซนแน่ใจแล้วว่าเรื่องนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่มากๆ ถ้าแม้แต่ผู้นำของเวรี่ไฮยังแสดงปฏิกิริยาขนาดนั้น นั่นก็หมายความว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงจริงๆ ฮันเซนกำลังจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ลุงก้าวถามขึ้นมาก่อน ท่านผู้นำนี่คือสิ่งที่ข้ากำลังคิดใช่ไหม ผู้นำของเวรี่ไฮพอยักหน้าหลังจากผ่านไปสักพักเขาก็พูดขึ้นด้วยโทนเสียงที่ห่างเหิน ข้าไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น เมื่อได้ยินคำยืนยันจากผู้นำของเวรี่ไฮใบหน้าของลุงก้าวก็ดูมืดมัวยิ่งกว่าเดิมพวกเราควรจะทำยังไงเขาถามผู้นำของเวรี่ไฮอย่างจริงจังขณะที่มองไปที่ฮานเซินพวกเราต้องยับยั้งเรื่องนี้ พวกเราจะเสี่ยงไม่ได้ผู้นำของเวรี่ไฮตอบโดยไม่ลังเลท่านผู้นำบอกข้าได้ไหมว่ามีอะไรผิดปกติกับฮานเซินเอ็กซ์ควิสิทถามตอนนี้เธอกังวลอย่างมากผู้นำของเวรี่ไฮและลุงก้าวจ้องไปที่ฮานเซิน หลังจากที่มองอยู่สักพักผู้นำของเวรี่ไฮก็พูดขึ้นมานี่เป็นบางสิ่งที่เริ่มต้นในยุคสมัยของเซเครตเมื่อก่อนนั้นเผ่าเวรี่ไฮไม่ได้ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงเหมือนอย่างทุกวันนี้ และผ่านพาก็ยังไม่ได้แยกตัวไปจากพวกเรา เผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคสมัยนั้นคือเผ่าเซเครตผู้นำของเวรี่ไฮหยุดไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดต่อไปว่าจากบันทึกประวัติศาสตร์ของพวกเรา มันเคยมีหายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับเผ่าของพวกเรา และมันทำให้พวกเราต้องไปขอความช่วยเหลือจากเซเครต เซเครตจึงส่งยอดฝีมือคนหนึ่งมาเพื่อช่วยเหลือพวกเรา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ยอดฝีมือของเวเครตคนนั้นตายในทะเลฝังมังกร อะไรก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นกับข้าเกี่ยวข้องกับยอดฝีมือของเซเครตอย่างนั้นหรอ ฮานเซินถามผู้นำของเวรี่ไฮพอยักหน้าและพูด ยอดฝีมือคนนั้นเสียสละตัวเองเพื่อช่วยพวกเราจากหายนะ แต่เนื่องจากการกระทำของเขา เขาได้ถูกคำสาปจากคู่ต่อสู้ของเขา ดวงตาของฮานเซินแคบลงและเขาถามขึ้นว่า ถ้ายอดฝีมือคนนั้นตายไปแล้วทำไมคำสาปถึงยังอยู่ บรรพบุรุษของพวกเราคิดว่าเรื่องทั้งหมดนั้นจบลงในตอนที่ยอดฝีมือของเซเครตตายไป แต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ร่างกายของเจ้ามีเกล็ดงอกออกมา นั่นหมายความว่าคำสาปไม่ได้หายไปกับยอดฝีมือของเซเครตคนนั้น ลุงก้าวตอบ นี่มันเป็นคำสาปแบบไหนกัน เอ็กซ์ควิสิตถามด้วยความกังวลผู้นำของเวรี่ไฮและลุงก้าวมองหน้ากัน ลุงก้าวถอนหายใจและพูด คำสาปนั้นประกาศตัวเองว่าหลังจากที่ยอดฝีมือของเซเครตคนนั้นตายไป วันหนึ่งเขาจะลุกขึ้นอีกครั้งเขาจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่รู้จักเฉพาะการฆ่าฟันเท่านั้น บรรพบุรุษของพวกเราเชื่อว่ายอดมือของเซเครตคนนั้นถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ พวกเขาคิดว่าความหายนะได้จบลงแล้ว แต่เสียงของผู้นำของเวรี่ไฮขาดหายไป ขณะที่มองไปที่ปะการังโลหิต และหลังจากที่ผ่านไปสักพักเขาก็พูดขึ้นมา แต่ปะการังโลหิตที่เจ้ากำลังถืออยู่นี้เหมือนกับอาวุธจีโน่ที่ถูกใช้โดยยอดฝีมือของเซเครตคนนั้น เกล็ดที่งอกขึ้นบนตัวของเจ้าก็เหมือนกับชุดเกราะเกล็ดของเขา ยอดฝีมือของเซเครตคนนั้นอาจจะเกิดใหม่ในร่างกายของเจ้า นั่นคือธรรมชาติของคำสาป มันไม่มีหนทางที่จะลบล้างคำสาปนี้เลยอย่างนั้นหรอ ฮานเซนไม่ตื่นเต้นกับข่าวนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ผู้นำของเวรี่ไฮและลุงก้าวส่ายหัว เอ็กซ์ควิซิตรีพูดขึ้นมา ท่านผู้นำด้วยพลังของท่านมันต้องมีบางสิ่งที่ท่านทำได้ได้โปรดช่วยฮานเซน ผู้นำของเวรี่ไฮส่ายหัวและพูดไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากจะช่วย แต่ข้าช่วยอะไรไม่ได้จริงๆสิ่งมีชีวิตที่สาปยอดฝีมือของเซเครตคนนั้นเป็นพระเจ้าตัวจริง ยอดฝีมือของเซเครตต่อสู้กับพระเจ้าคนนั้น และในตอนที่พระเจ้าถูกไล่ไปแล้ว คำสาปก็เริ่มแสดงผล ซึ่งพลังของพวกเราไม่อาจจะลบล้างมันได้ พระเจ้าเป็นคนที่สาปยอดฝีมือของเซเครตคนนั้น ฮันเซนตกใจและหัวใจของเขาก็เต้นรัวขึ้นมา ผู้นำของเวรี่ให้พูด บางที่เจ้าอาจจะไม่เชื่อว่าในจักรวาลนี้มีพระเจ้าอยู่ แต่พวกเขามีอยู่จริงๆสิ่งมีชีวิตธรรมดาส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นพวกเขา ข้าเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าคนนี้ถูกเรียกว่าอะไร และชื่อของยอดฝีมือของเซเครตคนนั้นคืออะไรอย่างนั้นหรอ ฮันเซนถามผู้นำของเวรี่ให้ขณะที่พยายามควบคุมความคิดของตัวเองเอาไว้ ข้าไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากนัก และมันก็ไม่ได้มีรายละเอียดเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนั้นถูกบันทึกเอาไว้ มันดูเหมือนว่ามีใครบางคนพยายามจะลบรายละเอียดเกี่ยวกับมัน พวกเรารู้แค่ว่าการต่อสู้นั้นถูกเรียกว่าหายนะของพระเจ้า และยอดฝีมือของเซเครตคนนั้นก็ถูกเรียกว่ามังกร ผู้นำของเวรี่ไฮมองไปที่ฮันเซนและพูด ถ้าพลังของยอดฝีมือคนนั้นกำลังเกิดขึ้นใหม่ผ่านตัวเจ้า พวกเราจำเป็นต้องยับยั้งมันถ้าคำสาปเป็นความจริง พวกเราก็จะไม่ปล่อยให้เจ้ากลายเป็นสัตว์ประหลาดไม่ได้ พลังของเขาอาจจะไม่ได้เกิดใหม่ในร่างกายของฮานเซิน บางทีการเกิดใหม่นี้อาจจะหมายถึงตัวของยอดฝีมือคนนั้นเอง นี่ฮันเซนบอกไม่ใช่หรือว่าป่าปะการังโลหิตนั้นมีร่างของสิ่งมีชีวิตอยู่ บางทีนั่นอาจจะเป็นร่างกายของเขา เอ็กซ์ควิซิตรีบพูดขึ้นมาผู้นำของเวรี่ไฮพอยักหน้าและพูด ป่าปะการังและร่างกายที่อยู่ใต้มันก็จะถูกยับยั้งเช่นกัน ฮันเซนไม่คิดว่าสถานการณ์เป็นได้สวยนัก ทางเวรี่ให้มีแผนที่จะจับตัวเขาไปขังเหมือนกับสัตว์ป่า ท่านผู้นำข้าอาจจะถูกคำสาป แต่มันไม่มีหนทางที่จะช่วยข้าจริงๆอย่างนั้นหรอ เผ่าเวรี่ไฮมียอดฝีมืออยู่มากมาย ดังนั้นมันจะต้องมีหนทางที่จะลบล้างคำสาปนี้ออกไป ฮันเซนรีบพูด พวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่ถ้าไม่มีอะไรได้ผล พวกเราอาจจะต้องขังเจ้าเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงบางสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นมา ผู้นำของเวรี่ไฮเป็นคนที่ทำอะไรด้วยเหตุผล เขาไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกใดๆเมื่อเผชิญหน้ากับวิกฤต เขาจะจัดการปัญหาต่างๆในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ฮันเซนรู้ว่าในตอนนี้เขาเป็นเหมือนคนที่ติดโรคระบาด หนทางที่ดีที่สุดที่จะรับมือกับมันก็คือการจับตัวเขาไปขังเอาไว้ ผู้นำของเวรี่ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ฮันเซนไม่คิดว่าการจับตัวไปขังจะเป็นวิธีการที่ยอมรับได้ เขารู้สึกเสียใจอย่างมากตอนที่ 2755 ความหวังที่จะหลุดพ้นลุงก้าวนำตัวฮันเซนไปขังเอาไว้ที่ปราสาท และผู้นำของเวรี่ไฮก็เริ่มรวบรวมกองกำลังเพื่อไปที่ทะเลฝังมังกร พวกเขามีแผนที่จะยังยั้งปะการังโลหิตและอะไรก็ตามที่อยู่ใต้พวกมัน ฮันเซนไม่รู้ว่าพวกเขาจะยับยั้งปะการังโลหิตและสิ่งที่อยู่ใต้มันยังไง แต่4 วันหลังจากนั้นเหล่ายอดฝีมือก็เริ่มมารวมตัวกันในปราสาท ในตอนที่คนสุดท้ายมาถึงมันก็มียอดฝีมือขั้นทรูก็อดถึง4 คนและขั้นบันเตอร์ฟลายอีกเป็น10 คน มันเป็นทีมที่ทรงพลังมากๆพวกเขาตรวจสอบเกล็ดของฮันเซนก่อนที่จะจากไป น่าเศร้าที่ความพยายามทุกอย่างนั้นล้มเหลว พวกเขาพยายามแม้กระทั่งลอกมันออกจากผิวของฮันเซน แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลเนื้อหนังของฮันเซนสามารถถูกตัดออกไปได้ แต่ในตอนที่เนื้อหนังของเขาฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ เกล็ดก็จะงอกออกมาด้วยเช่นเดียวกัน ยอดฝีมือของเวรี่ไฮไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของฮานเซนได้ สถานการณ์ดูเหมือนจะแย่ลงเรื่อยๆฮานเซนเกลียดที่ต้องถูกกักขัง แต่เขารู้ว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเผ่าเวรี่ไฮ ยังไงซะมันก็ไม่มีใครอยากให้ฮานเซนกลายเป็นสัตว์ประหลาด ถึงแม้เผ่าเวรี่ไฮจะขึ้นชื่อเรื่องความเด็ดขาด แต่พวกเขาก็ไม่ได้ฆ่าฮานเซนในทันที ฮานเซนค่อนข้างโล่งใจที่พบว่าทางเผ่าเวรี่ไฮไม่มีแผนที่จะปลิดชีวิตของเขา พวกเขาปล่อยให้ฮานเซนอยู่ในปราสาทที่ห้อมล้อมไปด้วยเมฆหมอก ฮานเซนเอนตัวลงบนบันไดที่นำไปสู่ประตูหน้าของปราสาทและมองออกไปสู่ก้อนเมฆด้านนอก ความจริงแล้วถึงแม้ปราสาทนี้จะดูเหมือนกับสิ่งก่อสร้างธรรมดาธรรมดาแต่ปราสาททั้งหลังอยู่ภายในสมบัติขั้นทรูก็อดของเผ่าเวรี่ไฮ ฮานเซนมีโอกาสได้เห็นสมบัติขั้นทรูก็อดนั่น ซึ่งมันดูเหมือนกับขวดหยกแต่เขาไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนัก เขาถูกพาตัวมายืนตรงหน้ารูปปั้นอัลฟาของเวรี่ไฮ หลังจากนั้นเขาก็ถูกส่งเข้าไปในขวด ถึงแม้ก้อนเมฆที่ห้อมล้อมปราสาทจะดูสวยงาม แต่สถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นแค่คุก นอกจากนั้นคุกนี้ยังใช้เพื่อกักขังเขาเพียงคนเดียว ทุกอย่างนอกจากตัวปราสาทเป็นอะไรที่เบลอ ฮานเซนไม่สามารถสัมผัสถึงพลังชีวิตอะไรได้เลย สถานที่ที่เขาอยู่นั้นดูเหมือนจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ความจริงแล้วฮานเซนไม่สามารถแม้แต่จะฝึกวิชา ถ้าทางเวรี่ไฮไม่มีหาหนทางที่จะกำจัดเกล็ดจริงๆนั่นหมายความว่าเราจะถูกกักขังภายในนี้ไปตลอดกาลอย่างนั้นหรอ ใบหน้าของฮานเซนดูกระวนกระวายขึ้นทุกวินาทีที่ผ่านไป ถึงแม้ปะการังโลหิตประหลาดนั้นจะถูกเผ่าเวรี่ไฮนำเอาไปไว้ที่อื่นแล้ว แต่เกล็ดก็ยังคงงอกออกมาเรื่อยๆในตอนนี้ร่างกายส่วนใหญ่ของฮานเซนถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ด นอกจากส่วนหัวที่ไม่มีเขางอกออกมาแล้ว ฮานเซนดูเหมือนกับมังกรร่างมนุษย์อย่างมาก ภายในปราสาทมีอาหารและน้ำพุที่บริสุทธิ์แต่มันก็แค่ตอบสนองความหิวกระหายและทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้เท่านั้น มันไม่ได้ทำอะไรเพื่อส่งเสริมยีนของเขา ในตอนแรกยอดฝีมือของเวรี่ไฮจะมาเยี่ยมเขาเป็นครั้งคราวเพื่อลองใช้วิธีใหม่ๆในการกำจัดเกล็ดของเขา แต่พวกเขาล้มเหลวทุกครั้งและยิ่งเวลาผ่านไปพวกเขาก็มาเยี่ยมน้อยครั้งลงเรื่อยๆในตอนนี้เผ่าเวรี่ไฮไม่ได้ช่วยฮานเซนพวกเขากลายเป็นผู้กดขี่ฮานเซนแทน พวกเขาไม่สามารถยืนยันได้ว่าฮานเซนนั้นคือยอดฝีมือของเซเครตหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นเผ่าเวรี่ไฮก็เลือกที่จะกักขังเขาเอาไว้ ตราบใดที่มีความเป็นไปได้แม้จะเล็กน้อยสักแค่ไหน พวกเขาก็จะไม่ปล่อยฮานเซนออกไป ทางเผ่าเวรี่ไฮให้สัญญากับเราว่าพวกเขาจะส่งตัวเป่าเอ๋อไปที่ปราสาทนภา ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้ว เราจำเป็นต้องคิดหาทางหนีออกไป ฮานเซนลองพยายามอยู่หลายวิธี แต่พวกมันทั้งหมดดูจะไร้ประโยชน์ ปราสาทนั้นตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ แม้แต่จะกลับเข้าไปใน God Sanctuary ก็ยังทำไม่ได้ เขาไม่สามารถเข้าไปใน God Area หรืออะไรทำนองนั้นได้เช่นกัน สถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนกับคุกขนาดใหญ่ เขาไม่ได้กำลังมีชีวิตหรือกำลังตาย เขาแค่ถูกขังอยู่ตรงนั้น เราจะโชคร้ายขนาดนี้ได้ยังไงกัน ฮานเซนถอนหายใจแต่ทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวของเขา จริงด้วยบางทีเราควรจะลองวิธีนั้นดู หัวใจของฮานเซนเต้นรัวเขาวิ่งไปที่หน้าปราสาทและปิดประตู ฮานเซนอยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้ว ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าขวดนี้ทำงานยังไง เนื่องจากโลกภายในขวดถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นข้างในหรือข้างนอก นอกจากทางเผ่าเวรี่ไฮจะมาเยือนด้วยตัวเอง พวกเขาก็ไม่สามารถบอกว่าฮันเซนกำลังทำอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้ฮันเซนได้ลองทดสอบดูแล้ว ดังนั้นเขาจึงมั่นใจว่ามันเป็นแบบนั้น เมื่อฮันเซนขังตัวเองภายในปราสาทแล้ว เขาก็เรียกบางสิ่งออกมาจากหอคอยแห่งโชคชะตา มันเป็นวัตถุทองแดงที่มีความสูงหลายเมตร หัวแกะประดับอยู่ทั้งสี่มุมของวัตถุทองแดงนั้น และมันดูค่อนข้างชั่วร้าย หนึ่งในหัวแกะจะส่งเราไปยังโลกที่ขังอัลฟาของเบรกสกายเอาไว้ ถ้าหัวแกะอีกสามหัวทำแบบเดียวกัน แบบนั้นมันจะพาเราไปจากที่นี่ไหมนะ ก่อนหน้านี้เจ้าสิ่งนี้ teleport เราออกไปจาก Outer Sky แบบนั้นบางทีมันอาจจะได้ผลในที่แห่งนี้ ฮันเซนกัดฟันและเอื้อมมือออกไปจับหนึ่งในหัวแกะบนลูกบาศก์สี่แกะ พร้อมกับสวดภาวนาในใจ หัวของแกะถูกกดลงภายใต้แรงจากมือของฮานเซิน ปลาสีขาวและดำภายในลูกบาศก์เริ่มว่ายอย่างรวดเร็ว ความเร็วของพวกมันก่อให้เกิดวังวนภายในน้ำ ฮานเซินรู้สึกได้ถึงแรงดูดที่พยายามจะดึงร่างของเขาเข้าไปในวังวน เขาประหลาดใจที่เห็นว่ามันได้ผล เขาไม่รู้ว่าลูกบาศก์สีแกะจะพาเขาไปที่ไหน แต่ไม่ว่ามันจะไปที่ไหนมันก็เป็นโอกาสที่จะเขาได้รับอิสรภาพคืน เขาไม่อยากจะอยู่ภายในปราสาทนี้ไปตลอดกาล วาลา ในตอนที่ฮานเซินออกมาจากน้ำเขาก็รู้ในทันทีว่าตัวเองไม่ได้อยู่ภายในปราสาทนั้นอีกต่อไป ฮานเซินกลัวว่าคนอื่นจะเห็นเกล็ดบนผิว ดังนั้นเขาจึงเรียกชุดเกราะตงเสวียนออกมาสวมใส่ทันที ถึงแม้จะมีคนจดจำชุดเกราะตงเสวียนได้ แต่พวกเขาก็จะคิดไปว่าเขาคือดอลลาร์ มันไม่มีใครที่รู้ว่าฮานเซินหนีออกมาจากสมบัติขั้น True God ของเวรี่ไฮ ที่นี่มันที่ไหนกัน ฮานเซินมองไปรอบๆหลังจากนั้นเขาก็รีบร้อนกลับไปหาลูกบาศก์สี่แกะอย่างรวดเร็ว มือของเขาทุบลงไปหัวของแกะฮานเซินยืนอยู่บนแท่นหินยักษ์ที่ล้อมไปด้วยซีโนเจเนอิกที่ดูน่ากลัว ทางทิศตะวันออกมีซีโนเจเนอิกที่มีผมสีขาวหน้าสีดำซึ่งดูเหมือนกับวานรยักษ์อยู่ทางทิศใต้มีมอนสเตอร์ร่างมนุษย์ที่มีหัวของวัว ทางทิศเหนือมีอสูรที่ดูเหมือนกับกิเลน ทางทิศตะวันตกมีงูประหลาดที่มี9หัว ซีโนเจเนอิกทั้งสี่ปลดปล่อยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวออกมา เพียงแค่สัมผัสพวกมันก็ทำให้ฮานเซินหนาวไปถึงกระดูก ซีโนเจเนอิกพวกนั้นล้อมแท่นหินเอาไว้ราวกับว่าแท่นหินนั้นเป็นโต๊ะอาหารค่ำ และฮานเซินเป็นไส้กรอกที่วางอยู่ตรงกลางปัง ฮานเซินเห็นวานรยักษ์ยื่นมือออกมาหาเขา แต่เขาถูกดูดเข้าไปในลูกบาศก์สี่แกะเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นการมองเห็นของเขาก็เริ่มหมุน ในตอนที่เขาออกมาจากน้ำเขาก็กลับมาอยู่ภายในขวดของเวรี่ไฮอีกครั้ง โชคดีที่เราปฏิกิริยารวดเร็ว ถ้าเราช้ากว่านี้เราก็คงจะกลายเป็นอาหารของซีโนเจเนอิกที่น่ากลัวพวกนั้น ฮานเซินพูดกับตัวเองด้วยเสียงสั่นๆ